สำหรับชิ้นงานชิ้นนี้เป็นชิ้นงานชิ้นที่เจ็ด มีชื่อว่า หัวต่อเบาะนะครับ เหมือนเคยนะครับ เลือกเพจที่เราต้องการสเก็ต สร้างวงกลมขึ้นมา รัศมี แปด มิลนะครับ หรือเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบหก มิลนั่นเอง จากนั้นเราจะทำการ ตัด ส่วนล่างของเส้นโค้งออกไปนะครับ ลบออกไป แต่เราต้องกำหนดความกว้างก่อน ต้องการให้กว้าง ห้า มิล ครับ กำหนดความกว้างด้วยคำสั่งสี่เหลี่ยม จากนั้นใช้คำสั่ง power trim นะครับ เพื่อความ รวดเร็ว หลังจากนั้นเราก็มาทำการ extrude ชิ้นงานนะครับ ดึงให้มันสูงขึ้นไป สิบสี่ มิล เนื่องจากเป็นพื้นที่ผิวเปิดนะครับ ต้องกำหนดความหนาให้มันด้วย และมาสเก็ตกัน สเก็ตพื้นที่ผิวส่วนนี้นะครับ ด้วยคำสั่ง convert กลับไปสเก็ตภาพสองมิตินะครับ เนื่องจากชิ้นงานของเรานะครับ มีความสมมาตรกัน เราจึง ใช้เส้นศูนย์กลางนะครับ แบ่งครึ่งได้นะครับ เป็นที่รู้กันว่าสมมาตรกัน สร้างเส้นตรงขึ้นมา สัมผัสกับผิวของชิ้นงานเดิม เนื่องจากซ้ายกับขวามีหน้าตาเหมือนกัน เราเลยใช้คำสั่ง mirror นะครับ ตรงนี้คือเส้นที่เราต้องการจะ mirror ส่วนตรงนี้คือ แกนสมมาตรนะครับ กำหนดขนาดให้มันนะครับ ให้ความกว้าง ห้า มิล และความสูง สิบห้า มิลนะครับ สองข้างก็จะไปพร้อมๆกันนะครับ ขนาดเท่ากัน จากนั้นก็ทำการ extrude อีกแล้ว ครับ ให้มีความ ยาว สิบสี่ มิลนะครับ เท่ากับความสูงของชิ้นงาน เลือก contour นี้กับ contour นี้นะครับ ออกจากคำสั่ง Thin Feature นะครับ เนื่องจากเป็นพื้นที่ปิดแล้ว ทิศทางกลับด้าน ครับ เท่ากับความสูง จากนั้นก็มาใช้คำสั่ง fillet นะครับ ลบคมชิ้นงาน โดยใช้คำสั่ง full round fillet นะครับ มีพื้นที่ด้วยกัน สาม ผิวนะครับ เราจะเลือกผิวบน ผิวกลาง และก็ผิวล่างนะครับ คือคำสั่งนี้นะครับ จะ ช่วยในการ ลบคมผิวชิ้นงานนะครับ ให้มันมีความโค้ง ที่ ทำการเฉลี่ยไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สะดวกดีครับ โค้งทั้งสามผิว ทำทั้งสองด้านนะครับ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง โฮวิสาด สักครู่ครับ เลือกรูเจาะธรรมดานะครับ ขนาดตรงกลาง แปด มิล เป็นรูทะลุครับ บริเวณที่ต้องการเจาะก็คือผิวส่วนนี้ กำหนดให้จุดศูนย์กลางของรูเจาะนะครับกับจุดศูนย์กลางของส่วนโค้งเป็นที่เดียวกัน จากนั้นก็เข้าสู่คำสั่งลบคม ทีนี้จะมาเลือกคำสั่ง constant radius นะครับ ในที่นี้จะต้องการลบคมเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ผมจะให้ส่วนที่มีพื้นที่เล็กๆส่วนนี้นะครับ ลบคมด้วยรัศมี ห้า มิลนะครับ เยอะ อ่า ศูนย์จุดห้า มิลนะครับ จะเยอะไม่ได้นะครับ เนื่องจากพื้นที่มันมีน้อยนะครับ อืม ส่วนพื้นที่ผิวส่วนกว้างนี้ก็ใส่ให้เยอะได้นะครับ โดยกำหนดให้รัศมีความโค้ง หนึ่งจุดห้า มิลครับ และ ศูนย์จุดห้า มิลที่บริเวณรูเจาะที่เราเจาะไปครับ อืม จากนั้นก็ทำการเรียบร้อยนะครับ ทำการเซฟไฟล์ เป็นชิ้นงานชิ้นที่เจ็ด มีชื่อว่า หัวต่อเบาะ อืม อ่า เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ